ส่องสามสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ส่องสามสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท สวัสดีครับ ผม Team Review นะครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอมาส่องสามสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท มาเพื่อให้คนที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะเลือกรุ่นไหนนะครับ เรามาเริ่มกันที่สมาร์ทโฟนรุ่นแรกนะครับ กับรุ่น Samsung Galaxy เอ สองสอง สี่ จี มีราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผล Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ความคมชัดระดับ เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี แปดสิบ Octa Core ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย One ยู ไอ สองจุดศูนย์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ Depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง รองรับการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ มาต่อกันกับสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัด ในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาทรุ่นที่สองกันเลยนะครับ กับรุ่น Samsung Galaxy เอ สองหนึ่ง เอส รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคต่ำนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเจ็ด คูณ เจ็ดสิบห้าจุดสาม คูณ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม หน้าจอแสดงผล พี แอล เอส ที เอฟ ที แอล ซี ดี Infinity O Display ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Exynos แปดห้าศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย One ยู ไอ สองจุดศูนย์ ให้กล้องหลังทำมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ Depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง และกล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ มาถึงสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท รุ่นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่น Oppo เอ ห้าสี่ มีราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคต่ำนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ สิบสามจุดหก คูณ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด คูณ แปดจุดสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี Punch Hole Screen ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล สองร้อยหกสิบเก้า พิกเซล per inch อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า มีพื้นที่การแสดงผลคิดเป็น แปดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีค่า refresh rate ระดับสูงสุด หกสิบ เฮิรตซ์ พร้อมค่า Touch Sampling Rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio พี สามสิบห้า Ultra Core จี พี ยู เป็น ไอ เอ็ม จี จี อี แปดสามสองศูนย์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ สี่ กิก ส่วนรอมให้ไปที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ micro SD บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย ColorOS เจ็ดจุดสอง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว เอ ไอ Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์วายความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล โครงสร้าง ห้า ชิ้นเลนส์รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล โครงสร้าง สาม ชิ้นเลนส์รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ และกล้อง bokeh ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล โครงสร้าง สาม ชิ้นเลนส์รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล โครงสร้าง ห้า ชิ้นเลนส์รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ รองรับเทคโนโลยี เอ ไอ Beautification สองจุดศูนย์ มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Dual Band และ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มีช่องเชื่อมต่อหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สอง สาม สมาร์ทโฟน สเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ